อ้าว พี่มาติวด้วยเหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เห็นยันกันผีมันหลุดอะ เลยจะมาแปะให้ ห้องเนี้ยมันเฮี้ยน ถ้าเจออะ ฝากทักทายด้วยนะ
นี่มึงคิดดีแล้วว่าจะหลอกผีเด็กวิทย์เนี่ย มันจะ work หรอ
เออเชื่อกูเว้ย ใครก็กลัวผีเว้ย
ผี เป็นส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้าในสมอง ไม่มีจริง Temp และ air pressure ของข้างในข้างนอกห้อง น่าจะ diff กันเฉียบพลันทำให้เกิดลม prevailing ในแนวราบ
ทรานซิสเตอร์ใน circuit อาจจะหลวมไป
ควันมา
แอมโมเนียมไนเตรตจากปุ๋ยที่โรงเรียนเก็บไว้อาจจะไหลมาผสมรวมกับ sulfuric acid อะ
แต่นี่มันห้องศิลปะนะ
ทำไมมันทำงานเอง
รุ่นนี้มันสั่งผ่าน Wi-Fi ได้
มันเขียนว่าอะไร
เอา ห้อง กู ขึ้นมา
โห เชี่ยมาไวไปไว
โอ้ย
เฮ้ย
พวกเธอ ห้องนี้ถูกผีสิงเหรอ
อ๋อ เออ
เออเออใช่ค่ะ แต่พอดีพวกหนู
พวกหนู สะกดวิญญาณโดย
โดย พ่อผมเองครับ
มาสเตอร์ก็เป็นห่วง ตอนเนี้ยน้องๆเขาไปติวห้องอื่นละแต่ยังไงซะ ถ้าพวกเธออะ ไม่มีผลงานเหมือนกับห้องฝ่ายวิชาการอะ มาสเตอร์คงต้องขอห้องคืน ข้างบนเริ่มถามมาบ้างแล้วอะ
อ๋อ โอเคครับมาสเตอร์
โอเค
โอ้ยระวังระวัง โห ไม่นึกว่าพวกมึงจะร่วมมือได้ขนาดนี้นะเว้ย โกหกกันโคตรเก่งเลยว่ะ งั้นต่อจากเนี้ย กูจะจริงจังกับการประกวดวาดการ์ตูนแล้วเว้ย
มึงก็พูดอย่างเงี้ยทุกรอบอะ
เอ้า นี่มันปีสุดท้ายแล้วนะมึง เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ
จริง ปีหน้าก็สอบเข้ามหาลัยแล้ว
งั้น เดี๋ยวเราช่วยด้วยคน
จริงเหรอ
อืม
เออ เดี๋ยวกูช่วยด้วย
เฮ้ย แบบนี้เราก็ชนะดิวะ
งั้นเดี๋ยวกูช่วยด้วย
มึงช่วยอยู่แล้ว เซเลบเรตดิรออะไรวะ
โอ๊ย เวนแล้วกูก็ต้องมาลำบากเก็บอีกเนี่ย